ถ้าจะเอ่ยถึงพระราชวังของพระมหากษัตริย์นะคะ หลายคนคงนึกถึงที่ประทับที่สุดแสนจะโอ่อ่านะคะ หากแต่พระราชวังของพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ เปรียบเสมือนสถานที่ทดลองโครงการที่เป็นแบบอย่างให้แก่พสกนิกรได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทนำไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงและยั่งยืน ติดตามได้จากรายงานของคุณวรรธิณี สีเคนค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตให้เป็นที่ตั้งของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาโดยดำเนินงานตามแนวพระราชประสงค์ทั้งด้านการทดลองวิจัยและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแบบยั่งยืนควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้ราษฎรมีแนวทางการประกอบอาชีพที่มั่นคง คงไม่มีพระราชวังของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่เหมือนกับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีโครงการเกษตรไว้ศึกษาทดลองและวิจัยเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับประสบกนิกรได้ดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่ดีมีสุขอย่างพอเพียงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบกนิกรค่ะ โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเกิดจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆทรงปรารถนาให้ราษฎรอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่อัตภาพโดยเฉพาะอาชีพด้านเกษตรกรรม
ท่านก็ให้ยึดหลักของ ความ พอดีพอเพียงและปลอดภัยนะครับ โดยในระยะเริ่มแรกเนี่ยท่านก็ทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับ ที่ท่านพระราชทานลงมาอย่างเช่นการ จัดตั้งโรงโคนมที่สวนจิตรลดานะครับ แล้วก็ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์การจัดตั้งโรงสีข้าวตัวอย่างก็ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซึ่ง ลงทุนไม่มากแล้วก็เป็นตัวอย่างให้เกษตรกรที่มาเห็นเนี่ย สามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับแล้วก็การที่ จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ย ท่านก็ สอนพวกเรานะให้รู้จักนำมาปรับใช้กับภูมิปัญญาของ ชาวบ้านที่มีอยู่นะครับคือไม่เอาของใหม่มาตั้งแทนของเก่านะท่านให้ใช้วิธีการผสมผสานนะครับให้ใช้ความรู้ให้ใช้การศึกษาค้นคว้าการวิจัยนะครับร่วมกัน
ภายใต้ร่มเงาที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานจึงเต็มไปด้วยโครงการตัวอย่างที่หลากหลาย เช่น โรงโคนมสวนจิตรลดา ซึ่งก่อกำเนิดเป็นอาชีพพระราชทานแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ส่งเสริมการเลี้ยงโคนมพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียน หรือขาวดำ นอกจากนี้ยังแก้ไขปัญหาน้ำนมโคล้นตลาด ด้วยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น นมผง นมสด นม UHT เนยแข็งเป็นต้น ซึ่งในที่นี้มีศูนย์ผลิตไอน้ำสำหรับโรงงานนมระดับมาตรฐานอยู่ด้วย โรงสีข้าวตัวอย่างที่ดำเนินงานมากว่า 40 ปี มีกระบวนการผลิตแบบครบวงจร สีข้าวเปลือกได้ 10 ตันต่อวัน มีระบบที่ช่วยลดฝุ่นละอองในโรงสีข้าว ลดการใช้พลังงานคน ลดค่ากระแสไฟฟ้าด้วยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชดำริ แนะนำวิธีการต่างๆ ในการดำเนินงานของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา นับตั้งแต่แรกก่อตั้งเป็นต้นมา ปัจจุบันการดำเนินงานของโครงการยังสามารถต่อยอดผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับวิชาการ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นปราชญ์แห่งแผ่นดินในด้านการเกษตรอย่างแท้จริง กว่า 50 ปีที่โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ได้สนองงานตามพระราชประสงค์และพระราชดำริมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เห็นว่าประเทศไทยไม่มีช่องว่างระหว่างเกษตรกรและพระมหากษัตริย์